สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกมเซเว่นไนท์เกาหลี จะมาดูกันว่าผมพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
ไม่ได้พัฒนาหรอก
ตอนนี้ผมได้อาริเซียหกดาวแล้ว
เขาก็หมดแล้ว
ได้อาริเซียหกดาวแล้ว แล้วได้คอสตูมรูดี้ ก็ได้ลี
เดี๋ยวที่จริงมันชื่อเจ้าหญิงนะครับ
นี่ได้ดูรี่มาใหม่ด้วย
ถ้าครับ แต่มันห้าดาวนะครับชื่อจริงอ่ะ
หกดาว
จริงเหรอ
ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากวันนี้เออจะมาเล่นชั้นกันละกันนะ เล่นหอคอย
เรามาดูกันเถอะว่าเราจะเริ่มเล่นกันแล้วครับใครจะ
โหผมถึงชั้นร้อยสิบเอ็ดแล้วนะ
ก็ใช่ครับพี่พี่ผมอ่ะ
เราก็เล่นกันเลย
มีคนหนึ่งที่ใช้ตัวเหมือนเราเลยครับ ตัวเนี้ย ตัวที่เราต่อยครับ น่าจะไม่พอควายกว่านี้ครับโอ้ทำไมมันโหดจังเลยนะครับ
ไม่โหดหรอกครับ
ถ้ามันโหดจังครับ นี่เจอท่ากับของเราครับ อืมถ้าใครเก่งค่ะอยากรู้ว่าทำไมพวกมันใช้ตัวอ่อนมานะครับ ก็น่าจะไม่ควรเลยนะผมไม่อยากจะรู้เลยว่าพวกมันใช้
เฮ้ยเธอย่าถ้าคลิปถึงสิบนาทีผมจะตัดนะครับ ไม่ตัดหรอกแต่เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ แต่ว่าจะเป็น อี พี ถ้าเกินสิบห้านาที
น้มีนี่นะครับเจ๋หน่อยครับในห้างโอ้ผมไม่เคยเก่งอะไรเป็นเลยเจ๊เจ๊ผมต้องไปกินหมูกาครับ ครับ ตอนนี้เวลาก็จะหมดแล้วครับ ตอนนี้เวลาเหลือสามสิบนะครับ ไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้นี่ หืม
อืม
ไม่คิดว่าอะไรนะ มีหนัง
ห้ามบอกพ่อนะว่าเรากินต้องบอกว่าย่ากินโอเค โอเคป่ะ
บอกว่าอะไรนะ
หรือว่า เรากินสาหร่ายเอ้ยปันกินสาหร่าย แล้ว แล้วย่ากินเค้กไปอย่างเงี้ย โอเค
เค้กนะ เค้กอะไร
เค้กเนี่ย โอเค ตอนนี้เออ โอ้จะได้แยกร่างสักที
ถามว่าทำไมถึงได้เราถึงตรงนี้ดีตรงนี้มา ได้มาได้ไงได้ตรงนี้
ก็ทำเก่งไงเอ้ยก็เก่งไง
ถึงเลย
ถึงเวลาจับแล้ว เย้ไป ฟาดโดดพึ่งโอ้โหไม่ตายนะ
นึกกลับมาค้างทำไม
อืม ตอนนี้ก็จบไปแล้วด่านหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่หรอกแค่เอาลีต่อยๆแค่นั้นก็จบแล้ว โอเค
ว่าเล่นกันเยอะจัง
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยขอบคุณครับ